โบยมันยังนี่ เลือดสแมนแตนเลยโบยตำปูมาใส่ตำบักฮุงขนมเส้นเทเลยเนาะจั่วโอ้ เป็นตะแซบบ่สีสันบ่ว่ามันเหียตัวนี้มันเหียมันเหียมันเหียนะคะมันเหีย ขวดเข้ามาโบเลือดสแมนแตนเลย เลิศนะคะมันเลิศจริงๆนะคะบ่บ่ให้เหลือเลยได้สิบอกให้เออกินเหมือนกินเสียง โบยโบย เลิศสแมนแตนเลย <laughs> ตำปูมา ตำบักหุ่งปูมาใส่ขนมเส้นพูน่ะสีแดงจึงคึงสีแดงใจวายถูกใจแม่ไง หล่อนโบเลิศสแมนแตนเลยหิมะกินน้ำกันบาทที่นี่พี่น้องพี่น้องมีผักพร้อม มีขนมจีนน้ำยาแกงไตปลาวาสนาดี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 ด้วยนะครับท่านโบเลิศสแมนแตนเลยค่ะคนไหนอยากกินแกงไตปลาวาสนาดีดีดีแอดไปหาคุณวาสนาดีใน เฟซบุ๊ก ได้เลยนะครับท่านกดคำว่าวาสนาดีมันก็จะขึ้นมาเลยค่ะครับครับท่านท่านโบเลิศสมัยแต่ในหิมะบาทที่นี่ผู้ใดอยากกินแกงไตปลาวาสนาดีนี่เนี่ยเขียนคำว่าวาสนาดีเนี่ยเราบอกกันอยู่ใน เฟซบุ๊ก เด้อกดเข้าไปใน เฟซบุ๊ก วาสนาดีแล้วก็สิได้กินแกงไตปลาน้ำเหล้าไปสั่งน้ำเหล้าซองละหกสิบห้าบาทหนึ่งซองละหกสิบห้าบาทคันอยากกินตำปูมาเผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บ มาหายายชมภูโบยเลิศสมัยแต่ในเบิงเอาเบิงเอา ใจพี่น้อง วันนี้จ้ะพี่น้องสุขุสุขคนสบายดีกันมาจากค่อยก็สบายดีอยู่โบยเลิศสมัยแต่เลย ตำส้มตำปูม้าใส่ขนมจีนโบยหิมะบาทที่นี่มาลุยน้ำกันพี่น้องสุขุสุคนมามามาโซยกันโซยกันมาสิมามาโซยกันโซยกันออกมาโซย ออกมาโซยมาโซยตำปูมาดิบกับยายชมภูโบ เชียช่วงนี้จ้ะพี่น้องสุขุสุคน เปลี่ยนทรงผมสุมือเพราะอย่างว่าอ๋อบ่เปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนสีผมสุมือ ผมสิบโลนบ่ฮือบ่ไปเฮ็ดสีผมสุมือเลยเลือดสแมนแตนเลย ผัวพาไปเฮ็ดสีผมสุมืออร่อยโอ้คนหลังเงินอืม เดี๋ยวเราขอมาทางนี้ก่อนมันจังสิกินแบบว่าง่ายๆถนัดถนัดเนาะจ้ะเนาะบ่ บ่เลือดสแมนแตนเลย เอาผักไว้ทางนี้บ่ จะได้แบบว่าง่ายๆง่ายๆแต่เลิศเลิศเหมือนกัน มีแฟนเก่าถามว่าทำไมยายใส่แว่นตา มันซิมิซิมิแฟชั่นเข้าใจคำว่าแฟชั่นไหมเออแฟชั่นน่ะเธอรู้ไหมอะแฟชั่นแฟชั่น <laughs> มันก็ต้องแบบว่ายังก็ละอันเข้าเมืองตาหลิวหลิวตาตามแฟชั่นเธอแฟชั่นเบ้อเลยเหมือนกันเลย เป็นตะเพชรแท้ พูดเสียงอัน สร้างสร้างมาซ่อมอัน <laughs> สร้างมาซ่อมมันนั่นไหมจ้าอัน แนวอันดูดฝุ่นแนวดูดฝุ่นยายพูอันพัง อืม เลิศ ยายพูดน่ะ ดูดฝุ่นเมื่อวานวันเมื่อวานวันก่อนวันก่อนอืม ดูดฝุ่นมาตั้งแต่แล้ว มันไปเปิดเครื่องซักผ้าอืมพร้อมกัน พร้อมกันมาที่ เครื่องซักผ้ามันหมุนอยู่ เครื่องซักผ้ามันหมุนอยู่จะพูดแบบไปเปิดฝาอืมไปเปิดฝาเครื่องซักผ้า บัดนี้ อันที่ดูดฝุ่นกับ ติดเคียงอยู่มันก็เลยแบบช็อตอืม มาสร้างมาซ่อมให้ เลยแต่มันแต่หาแต่เสียเงินอืม มันเลิศไงหาแต่เนี้ยเสียเงินคนละเงิน คนละเงินเจ้าของ โบ้เลยแต่มันจันเลย อืม เป็นโพงเลย เอาเงินไปดูดขาม ปูสดได้เนี่ย อืมเลยแต่มันจันเลย อืมเดี๋ยว เลิศ ปูม้าปูม้า ปูม้าปูทะเล อืม ลืมไปเบิ่งเนี่ยข่าวเจ้าพวก พวกเจ้าจะไปอันเฮ็ดคือข่อยเด้อ <laughs> อันดูดฝุ่นแล้วก็เปิดเครื่องซักผ้าพร้อมกัน <laughs> เปิดเครื่องซักผ้าพร้อมกันดูดฝุ่นเครื่องล้างจานคือกันเด้เครื่องล้างจานเวลาเขาดูดฝุ่นหรือว่าเขาซักผ้านี่กับเครื่องล้างจานเขาจะให้เฮ็ดพร้อมกันเอออีหลีเด้มันช็อตมันแบบว่ามันทำงานหลายอย่างหลายแนว อืม มันนี่ได้เสียเงิน สร้างมาซ่อม ไม่ซ่อมเพิ่นว่า เพิ่นสิซ่อมเพิ่นซ่อมได้ก็ซ่อม เพิ่นซ่อมได้เพิ่นบอกว่าประมาณร้อยร้อยดอลลาร์ ถ้าซ่อมซ่อมเมื่อไหร่ก็ไปซื้อมอเตอร์ใหม่ เป็นมอเตอร์ไงมันติด มันบ่แม่นแบบว่าเครื่องดูดฝุ่นที่หิ้วไปหิ้วมาได้เด้มันติดเลยเป็นเครื่องดูดฝุ่นติดฝาผนังติดบ้านเลยไง เป็นทอ เป็นทออยู่ในบ้าน เดินเข้าไปจากในบ้าน ต่อสาย สายใหญ่ๆทอใหญ่ๆเข้าในมอเตอร์อย่างมึง คันแม่นนั่นคันแม่นแบบว่า เครื่องยกปูนที่แบบว่ายกไปยกมาได้ก็เถอะ สื่อมาเลยเนาะเห็นปะ อันนี้เป็นมอเตอร์ไง เป็นแบบบอกว่าถึง หาแต่แนวเสียงเงินอะไรยันพูดอ่ะ อืม กาม ตัวสิมันจันได้ผล เอาไปดูดเอาไปดูด มากินน้ำก่อนพวกแกได้กินข้าวยังเที่ยงกันเห็นไหมมามากินกันเห็นว่าขนมเส้น ผู้ชายสอมได้อยู่ไหนยังยินเสียงบ่ อืม เห็นก็เนี่ยยินเสียงเป็นสอมแล้วแล้ว อืม อืม มา ปูมาปูทะเล เออ กัดไงครับ มันไม่ดังไง ไม่มีดังมานี่แว่นตามันก็เลยถูลงอืม ไม่ได้มันหยัง ไม่ได้มันพูดบอก แบบนี้เงาๆ อืม ได้ดิ อืม อืม เริ่มเหมือนกัน ปูมันสดค่ะ มันเนื้อมันอ่ะ เนื้อมันใสแก้วเลย ชิสูบชิสูบบ้าง มันจะเป็นโพงเลย อืม มา หวานอืม หวานปูยังไม่หวานเนี่ยปูมาเห็นว่าปูมาถามดูแท้ อืม ถามดูแท้ ปูมาปูมา อืม อืม มันเลิศ ให้ผมสีนี้โอเคปะ อืมผัวพาไปเฮ็ด มื้อเช้านี่ อืมรู้สึกไม่กันเลย ว่าแต่มึงจะมันแสบ อืม